แนะนำตัวแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อออยนะครับมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีชั้นปีที่3ครับผม
ทำไมอยู่ดีถึงอยากสมัครเข้ามา
เพราะว่าเหมือนหลังจากที่ได้เข้าไปดูผลงานต่างๆของทาง JaLearn เนี่ยครับรู้สึกว่าน่าสนใจครับแล้วก็ชื่นชอบกับสไตล์งานอะไรอย่างนี้เหมือนดูแบบเป็นบริษัทคนรุ่นใหม่อะไรครับ
อืม ครับ แล้วเราทำตำแหน่งอะไรครับที่อยู่ใน JaLearn
เป็นตำแหน่ง video editor ครับผม
แล้วเราได้ทำอะไรบ้างแบบรุ่นพี่เขาให้เราทำอะไรบ้าง ในเนี้ย
เอาจริงๆเอาจริง
เขาให้เราทำอะไรบ้างได้ทำอะไรเยอะไหม
ก็ได้ทำอะไรเยอะนะครับก็ได้ตัดต่อคลิปหลากหลายประเภทแล้วก็ได้มาออกกองดูการทำงานของพี่ๆครับผม
สถิติคือ425คลิปต่อวันใช่ไหม
ไม่ถึงพี่
อ๋อไม่ถึง
424
อ๋อ424โอเค ก็คิดว่าจะเยอะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างตอนออกกองกับตอนตัด
จริงๆก็ชอบทั้งคู่นะครับรู้สึกว่ามันคนละอารมณ์กัน
อืม อืม
แบบตอนแรกพอมาออกกองก็คิดอยู่ว่าเอ้ยจะแบบจะเบื่อเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เบื่อไงเหมือนแบบได้เห็นการทำงานได้รู้จักอุปกรณ์อะไรเงี้ย
อืม ครับ
รู้สึกว่าน่าจะเอาไปใช้ได้ในอนาคต
แล้วคิดว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราจะทำสายอาชีพนี้ต่อไหมหรือว่าอยากทำอย่างอื่น
สายอาชีพนี้แน่นอนครับผม
อ๋อ
ชื่นชอบครับชื่นชอบ
ครับ
ก็ยังดีที่ทำให้เรายังทำให้น้องชอบได้
ใช่เพราะว่า424จริงๆตอนแรกก็คิดว่าจะเยอะแต่แบบอ๋อพอบอก424ไม่เท่าไหร่
ใช่ ไม่อะไร
ไม่เท่าไหร่
ก่อนที่จะเข้ามาคิดว่าเป็นแบบไหน
อ๋อใช่หมายถึงว่าภาพก่อนหน้าภาพในหัวก่อนหน้าที่จะเข้ามาฝึกคิดว่าแบบ
อืม
คิดว่าจะเจออะไรคิดว่ามันจะเป็นแบบไหนในรูปแบบการทำงานที่เนี่ย
กดดันนิดนึงเพราะว่าเหมือนแบบไม่ค่อยได้แบบเจอคนเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม เพิ่งเคยฝึกที่แรกเลย
จริงๆก็เคยฝึกมาแล้วแต่ว่ามันไม่เหมือนกันกดดันนิดนึงอะไรว่าแบบเอ้ยพี่ๆจะแบบโหดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วก็กดดันว่าแบบเออจะทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่พอมาก็ด้วยบรรยากาศการทำงานอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าโอเค อืม โอเค อืม
ก็ทำให้เราไม่ได้แบบอึดอัดมากขนาดนั้น
ก็คือต่างจากที่คิดไว้ในตอนแรก
เป็นตัวเอง ต่างที่คิดต่างที่คิด
อืม
เอาพี่ที่แบบคุกคีด้วยบ่อยอะมาพี่แม็กก่อน
พี่แม็กกับพี่
แม็ก ตัดงานด้วยกันบ่อย
เป็นไงเป็นไง
ใช่ไอ้424คลิปเลยนะ แม็กกับโอปอนี่ใครบ่อยกว่าอยู่ใครอยู่คุยกับใครบ่อย
ก็คุยทั้งคู่เลยพี่ แต่ว่าเหมือนตอนแรกจะคุยกับพี่แม็กมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นพี่เลี้ยง
อืม เยอะกว่าใช่ไหมเพราะเขาเป็นคน ให้งาน
เขาก็ดูแลดีพี่ดูแลดีแล้วก็สอนตลอดก็เล่นเล่นอะไรฮาๆอย่างเงี้ยนิ่งๆแล้วผมก็แบบอะไรวะ
<laughs>
คำนิยามโดยรวมสักสามคำหมายถึงว่าเอาของโดยรวมนะ
เอาของเฮาเลยเอาของทางเฮาเลย
คำที่หนึ่งเลยแบบที่แวบเข้ามาในหัวเลยคืออะไร
อืม
ตามนี้แหละครับผม
ยัง ยัง ยัง
โอเคยัง
สนุกสนานแล้วกันผมว่าเฮฮาไม่ซีเรียสนะแต่ว่างานดีดี
เออขนาดอ๋อ งานดี
ดีพี่
แล้วก็เดี๋ยวฝากเชิญชวนน้องรุ่นหลังออยหน่อยที่จะเข้ามาฝึกงาน
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสายงานด้าน production ด้าน media ต่างๆนะครับแล้วก็กำลังหาที่ฝึกงานแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะครับก็มาฝึกที่นี่ได้ครับผมรับรองว่าได้ความรู้ได้ประสบการณ์แน่นๆครับ
ยังรอ
ทำภาพปิดคลิปหน่อย
อ่ะไปคลิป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 